เมื่อสักครู่เกิดอะไรขึ้นคะคุณผู้ชม โอ้โห น้ำตานองกันเต็มเวทีกันทีเดียว จริงๆแล้วพี่หนุ่มเขามีหัวใจอันอ่อนโยนของเขาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าด้วยสายงานก่อนหน้านี้มันไม่ได้ทำให้ภาพตรงนี้หรือว่าสิ่งที่เขาเป็นอ่ะมันชัดเจน วันนี้อะไรที่ทำให้พี่อ่ะ หยุดแล้วก็ เป็นกรรชัยได้ทุกวันนี้
มันไม่มีอะไรหยุดพี่ได้หรอก
น่า
คือ อ่ะพูดตรงๆนะไอ้ความเจ้าชู้เนี่ยนะคือเอาตรงๆคือไม่ได้บอกว่าคุณมีลูกแล้วคุณจะหยุดนะไอ้คนที่มีลูกเนี่ยมันไม่หยุดก็เยอะแยะไป
เออเออ เอ้ย เออ อ่า
แต่เราหยุดของเราเอง
เออ
เออมันมันมันโตแล้วไง
เออ
แล้ว
คือเป็นปัจจัยภายในไม่ใช่ปัจจัยภายนอก
ใช่มันมันอยู่ที่คือผมว่า
อ๋อ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเออโจรเนี่ยถ้ามันจะเลิกเป็นโจรเนี่ย
อืม
มันจะคิดได้ของมันเอง
และอะไรที่ทำให้กรรชัยคิดได้ว่าเฮ้ยพอเหอะ
ใจพี่ไง
โอ้โห
โอ้ยอ่ะมันมีมันมีจุดเปลี่ยน
ใจพี่เนี่ยมันเหี้ยมมากนะ
มันเบื่อมันหน่ายมันคลายไปเหรอหรือว่ายังไงพ่อเออ
พอแล้ว
มันแก่แล้วมันเลยหาไม่ได้ไง
ว้ายแหม
ไม่หรอกไม่ใช่อย่างนั้นหรอกคือคือส่วนหนึ่งก็มีลูกสาวนั่นแหละ
เออเออ
เมื่อกี้พูดเล่นจริงๆก็มีลูกสาวนั่นแหละพอมีลูกสาวมันก็มันก็คิดเยอะอะคิดไปไกลอะไรอย่าง
เออ เออ
เวรกรรมอะไรเงี้ยเหรอ
เงี้ยว่าแบบ เออจริงชมพูดถูกเลย จริงๆ
อ้าวน้องก็คิดว่าพี่เปลี่ยนก่อนมีลูกซะอีก
แหมน้องแอปแหมตอกเล่นดอกนี้มาพี่ก็ไปไม่ถูกเลย เอาเป็นอย่างนั้นก็ได้พี่เปลี่ยนก่อนด้านนั้นแหละ
เออ
เออไม่หรอกก็จริงๆก็คือพี่ว่ามันถึงจุดอิ่มตัว
เออ ฮะ
นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ผ่านอะไรมาเยอะ
อืมอืม
ก็หยุดดีกว่า
อืม
แล้วอีกอย่างนึงคือ กลัวลูกไปเจอผู้ชายอย่างเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แหมแต่ตอน
เออ
จริงๆโอ้
นี้มายูก็น่ารักขึ้นทุกวัน
โอ้ยช่างพูด
เกเร เกเรมาอยู่เป็นเด็กเกเรมากนะ
แหน
เออแต่ทำยังไงได้มันก็ลูกเราอ่ะ
เออ
เออแต่ก็เกเรอ่ะ
แต่สำหรับเราคือเขาน่ารักมากแล้วก็ฉลาด
เหรอ
แล้วก็มีแบบ
มันเป็น
รับส่งมุกอะคือคือเด็ก
เหรอมันเป็นการสร้างภาพ
เด็กสร้างไม่ได้หรอกภาพอะเขาปล่อยมุกได้เขารู้จังหวะอะไรแบบนี้
แหม พ่อเขาเป็นยังไงลูกเขาก็
นี่นี่ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เอามานะ
แบ่งกันยังไงกับเมย์ว่าอ้าวเธอเล่นบทบาทนี้ฉันเล่นบทบาทนี้หรือว่า
เอ่อด้วยด้วยด้วยงานเนี่ยด้วยงานของเราที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นการแบ่งกันอยู่แล้ว
แล้วแต่หน้างานเลย ค่ะ
คือตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บพี่ออกไปทำงานมายูไปเรียนหนังสือแม่เขาก็ไปส่ง
ค่ะ ค่ะ
เสร็จปุ๊บพี่ทำงานเสร็จปุ๊บกลับดึกเนี่ยมายูเขาก็นอนแล้วคือ
เออ
คือเราไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้แบบเอ่อมีเวลาอยู่ร่วมกันมากมายนักอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็บางทีกลับมาเร็วก็จะเจอเขายังตื่นอยู่ก็เล่นกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาต้องนอนละ
ค่ะ
เพื่อตื่นเช้าไปเรียนหนังสือถ้าจะเจอก็เฉพาะแค่บางทีเมื่อก่อนเนี่ยเจอแค่วันอาทิตย์
เอ้ยเหรอ
เออแต่ตอนนี้เออแต่ตอนนี้เจอวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเจออะอะไร
feeling ผู้ชายที่มีลูกสาวอะค่ะมันเป็นยังไงคะ
มีสิ
อ่ะก็ถามก่อนไงถามก่อนถาม
เนี่ย
ไม่หรอกก็คือ
เผื่อ
feeling เหรอก็ ก็ห่วงนะก็ห่วงอย่างที่บอกว่าก็คือกลัวไปเจอคนเจ้าชู้แต่ว่าเราไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรกับชีวิตมันได้มากมายนะ
อืมอืม เออ
ก็ได้มากสุดก็แค่เตือนแค่บอก
อ่า
เท่านั้นเองเนี่ยอืม
แล้วพี่กะมีลูกอีกคนไหม
เอ่อกำลังดูเมียอยู่
อ้าวกล้าพูด
ยังก็คนเดียวนี่แหละ
อ่า
อืม
คนไหน
ลูกก็มายูเนี่ยแหละ แก่แล้วคือพี่แก่แล้วคือวันนี้ไอ้มายูอายุหกขวบพี่ห้าสิบเอ็ด
พี่ห้าเอ็ดแล้วเหรอ
พี่ห้าสิบเอ็ดแล้ว
เฮ้ยพี่ไม่ถึงคือว่าทั้งหน้าแล้วก็ผมแล้วคือเอาแต่จริงๆคือผู้ชายอะถ้าสมมุติว่าไม่มีผมอะมันจะดูสูงวัย
อ่า
แต่พอแบบผมดก
ผู้ชายก็คือผมกับพุงอะนะ
เออ
อ่า
เออ
แล้วคราวนี้เขาผมดกเป็นเกาหลีมาเลยเราก็งงว่าเฮ้ยกรรชัยไปทำอะไรมาวะแบบ
อ่าอ่า เมื่อก่อนผมพี่ไม่ได้เยอะอย่างนี้นะ
ใช่
เออ
นี่คือผมจริงทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ผมจริงทั้งหมดไม่เคยไปปลูกไม่เคยปักผมไม่เคยต่อผมไม่เคยแบบ ฉีดอะไรหรืออะไรแล้วก็มาขายแชมพูไม่เคย
เออแล้วหนูก็เห็นที่พี่ขึ้นตามป้ายเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ทั่วบ้านทั่วเมืองอืม
เออที่แชมพูเนี้ยมันมันคือมายังไงเกิดจากยังไง
อือ ไลโอใช่ไหม
อ่า
ที่มาที่ไปมันคือตัวพี่เองเนี่ยพอหลังจากมาทำข่าวพรีเซนเตอร์ติดต่อมาเนี่ย
อืมอืม
เยอะมากนะทุกวันนี้คือติดต่อมาแต่เราไม่สามารถรับได้
ฮะ ฮะ ค่ะ
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่เคยใช้เนี่ยถึงเวลาเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นว่า มันไม่ใช่อย่างที่เราพูดอะทำไง
เออ
คนก็กลับมาด่าเราอะ
อืม
จนสุดท้ายเนี่ยบังเอิญว่าไลโอก็คือแชมพูสระผมตัวนี้
อ่า
ก็เป็นหนึ่งใน งานพรีเซนเตอร์ที่ติดต่อเข้ามา
ค่ะ
มันคือไอ้ตัวที่เราเคยใช้นี่หว่า
อ๋
คือไลโอเนี่ยมันอยู่มาสิบแปดปีแล้วนะ
อ อ๋อเหรอ
แต่ว่ามันขายอยู่ในร้านขายยาวันหนึ่งเขาหายไปไง
อ่า
สุดท้ายเขาบอกเอาเอาจะเอาไลโอเนี่ยมา rebrand
ค่ะ
พี่บอกงั้นส่งมาใช้หน่อยพี่เนี่ยเป็นคน เซ็ตผมตลอดเวลาเวลาทำงานข่าวทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมพี่ข้างบนเนี้ย
ค่ะ
จะร่วงมันจะบางอ่ะเริ่มบางอ่ะ
ค่ะ วงวง เออ
ก็รู้สึกไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแบบ เอาไลโอเนี่ยมาใช้
เออ
แล้วปรากฏมันมันดีขึ้นมันตอบโจทย์พี่พี่ขอทำพี่ขอลงทุนด้วยเลยทำด้วยเลยก่อนหน้านี้มันมีสองตัว
เออ ค่ะ
ก็คือมีแชมพูสระผมแล้วก็มีครีมนวด
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยมีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยเราควรจะต้องทำเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวดีไหม
อ่า
อยากทำโทนิก
อ๋อพี่พี่พูดถึงขั้นนี้ละขอดูหน่อยได้ไหมอันนี้แชมพู
เพื่อจะไปพ่นฮะ อ่ะอันนี้แชมพู
อ่า
นะอันนี้ก็คือเป็นครีมนวด
ค่ะ
ส่วนตัวนี้คือตัวใหม่
hair tonic
อ่าตัวนี้คือ hair tonic พี่ใช้เป็นประจำทุกวันแหวกแหวกแล้วก็พ่น
อืม ค่ะให้อยู่ตรงโคนโคนน่ะนะ
ครับ แล้วก็นวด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 หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในเนี้ยมันจะมีส่วนผสมของ
นวดมัน
ธรรมชาติจริงๆนะครับ
อ่าอ่า
ก็คือจะมีอนาแกนอนาแกนนี้สำคัญที่สุดเลยเพราะว่า
ค่ะ
อนาแกนมันคือต้นอ่อนของถั่วลันเตา
อ่า
เพราะว่าต้นอ่อนถั่วลันเตาเนี่ยมันจะมี growth hormone อยู่ในนั้น
อ่า
แล้วหนังศีรษะเรามันจำเป็นที่จะต้องตัวบำรุงตัวนี้ยังมีมัลเบอรี่มีว่านหางจระเข้วิตามิน
ค่ะ อืม
บี วิตามิน อี
อ่า
มีโสมนะฮะมี ที ทรี ก็คือเป็นชา
อืม
นะครับมีอัญชัน
อืม
อ่าคือเหตุผลที่ผมหลุดร่วงเนี่ยเป็นเพราะว่าหนังศีรษะมันมัน
เออ อ๋อ
นะแล้วก็บางทีสารเคมีต่างๆนานาอย่างใส่เจลใส่แว็กแบบ
ค่ะ เออเออมันติดอะเนาะ
เจอไดเจอสเปรย์เจออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ผมหลุดร่วงแต่พอเราไปไปใช้อะไรที่มันเป็นแบบ
อืม
ตัวที่มันไปชะล้างออกไปแล้วทำให้มันสะอาดได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะลดการหลุดร่วงของเส้นผม
แล้วอย่างนี้เราไปซื้อที่ไหนได้บ้างพี่
ก็สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ แอท ไลโอไทยแลนด์นะครับ
อ่า
L Y O Thailand นะฮะ แอดนำหน้านะ
ค่ะ
แอดแล้วก็ตามด้วย ไลโอไทยแลนด์หรือโทรไปก็ได้นะที่เบอร์ข้างล่างนี้เลย
จ้ะ
นะฮะหรือง่ายที่สุดเข้า Google เลยครับแล้วพิมพ์ไลโอ
อ่า
นะฮะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้
ค่ะ
มันขึ้นเลย
อ่า
หรือติดต่อตามตัวแทนจำหน่ายทั่วๆไปได้เลย
อืม
มันแพงไหมเนี่ยพี่
ไม่แพงก็คือเซตนี้เนี่ยนะตอนนี้อยู่ประมาณสักพันกว่าบาท
สามได้สามอย่าง
ได้สามอย่างเลยก็คือสามขั้นตอนจบเลย
อืม
คือพอคุณสระลดการหลุดร่วงเสร็จปุ๊บคุณบำรุงผมหน่อยแล้วก็ฉีดไอ้ตรงที่มันหลุดหลุดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้
ผู้ชายใช้ได้อย่างเดียวป่ะเนี่ย
ผู้หญิงก็ควรจะต้องใช้
อ๋อเหรอถ้าหนูใช้ได้ทำไมพี่ไม่เอามาให้ให้พวกหนูเนี่ย
น้องก่อนละกันน้อง
มีมอบให้มีมอบให้ทั้งสามท่านเลยนะครับอยากให้ใช้จริงๆลองใช้ดูนะ
เออแหม ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะดีใจที่ได้เจอกรรชัยในเวอร์ชันนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นี้ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคร
ขอบพระคุณค่ะขัอบพระคุณค่ะพี่ขอบพระคุณมากค่ะ
บขอบคุณครับ แล้วก็ฝากไลโอไว้ด้วยนะครับถ้ารักผมก็อยากให้รักไลโอด้วย
แม่อ่ะขอบพระคุณเสื้อผ้าพิธีกรของเรานะคะลีนอลาวค่ะและเครื่องประดับจากซันชายค่ะ
นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราสามแซ่บจะต้องลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้